ผมชอบแบบว่าให้มันแบบเหมือนโหมดโหมดโหมดก็โหมดหนึ่งป่ะ เกมโหมดหนึ่งอะเวลาเข้าประตูแล้วมันเข้าเลยนะ แต่พอเราพอรอชิ้นรอดดีมันเข้านานๆอะมีแอนิเมชั่นไง สมจริงเกิน แต่ด้วยเราเป็นพระเจ้าไงเราไม่ต้องรอหรอก เราข้าม skip ได้ skip แอนิเมชั่นแอนิเมชันได้นะ แต่นี่ไม่มี skip นะแอนิเมชันเนี่ย ไม่มี cancel แอนิเมชันเลย โอ้ยรอนานๆแล้วซอมบี้ไปเกิดอะไรบนนู้นเนี่ย ผมจำไม่เห็นได้เลยว่าผมไม่นู่ด้วย ว่ามันจะมีตัวอะไรเกิดตรงนั้น คงไม่มีหรอก เพราะว่าพวกซอมบี้นั้นน่าจะไปเกิดแล้วน่าจะ warp เนี่ยพวกมอนทั่วไปเวลามันเดินมามันจะ warp ทันทีเลยนะ ก็ถือเป็นการป้องกันอีกแบบนึง ขุดไปงั้นกัน มานี่ โบะโมไม่โดนไม่โดนไม่โดน ผู้ชู ปุ๊บ นี่พวก เล่นได้แสบมากเลยนะ ละจะโซโช โดโปโบโอโอ โอ้โอ้โอ้เจ็บ แหมอุ๊บ ไง เล่นสักเจ็บเฉียว อืมอืมนี่ตายซะ โหมืดมืดมืดมากเลยน่ากลัวโอน น่ากลัวจังวะ เฮ้ย ไม่คาบจริงดิ ไม่คาบหรือหนังสยองขวัญ โอ้ยังนึกว่ามีฐานว่ะ ทีนี้ผมไม่เล่นมดผีนี่ผมกลัวนะมันยิงน่ะไม่ชอบเลยนะแบบแบบมดผีแล้วลงถ้ำอ่ะ พอลงถ้ำแล้วเจอผีไม่เอาไม่เอาแค่นี้ผมก็คิดแล้วน่ากลัวขนาดไหน ทุกคนอุ้ยตกใจตกฐานโอ้โหตกใจฐานนะขนาดนี้ผมยังตกใจฐานเนี่ย สภาพดิผมมีคือผมมีแนวคิดผมจะเล่นแบบเอ่อมอดผีอยู่นะ แบบไอ้น่ากลัวน่ากลัวแบบว่าทุกคนตั้งแต่เห็นน่าจะได้เห็นผมเล่นแบบแบบมอดผีแล้วแหละ แต่ว่าผมแบบว่าผมเล่นในคอมอ่ะในคอมมันสะดวกกว่านะมัน ยังไงไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าผมอยากเจอผีแบบ โฟร์ เค นะแบบระดับ โฟร์ เค พรีเมียมเลยอ่ะ อย่างนั้นอ่ะ ซึ่งผมแบบ รู้สึกมันระทึกดีนะเจอผีอ่ะ ใน Minecraft นะ อะไรอ่ะ โอ้โห ผมก็ ตึงเกิน เล่นล่อห่างๆนี่เลยเหรอ เห็นจำได้เลย โอ้ โห นี่พ่อผมต้องพายไปสีที่ผมพาอย่างนี้เลยเหรอ Creeper โอ้ man โอ้ย Creeper โอ้ man เอ้ย ไม่นะฐานฐานพังไปแล้ว นั่นไงทางออก เจอทางออกแล้ว แต่ก็ไกลอยู่นะ ไม่น่าไกลแล้วแหละ แล้วผมก็หลงทางด้วย เยี่ยมมันจริง ต้องไปทางไหนเนี่ย ว่านี่ไง เจอแล้ว อู้อะไรวะเนี่ย ไว้ว่าผมจะ <laughs> ป้องกันได้ก่อนนะ ซึ่งผมไม่อยากเจอซอมบี้ในทางนั้นหรอก คนทุกคนจะคิดกันอยู่นะ เอออยู่มีซอมบี้หน้าไหนเดินเข้ามาแถวนี้ไม่เอาแล้วกัน แล้วผมก็ปักท็อตไปแล้ว คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก เหลือแค่ ทำทางนิดหน่อย อุ๊บตกใจเลย เหลือแล้วพวก อะไรอะ วิ่งไปทำไม น่าสงสัย น่าสงสัยนะ น่าสงสัยจริงๆเมื่อกี้วิ่งไปทำไมวะเนี่ย ฉันสงสัยนะแล้วสิพวก คือกระทำนั้นมันดูแปลกน่าสงสัย ถ้าผมขุดถ้ำไว้ก่อนนะ ทุย เรียกถ้ำในเป่ายังไม่รู้ซ้ำเลย อันนี้มัน อาจจะเป็น ถ้ำก็ได้นะ ว่าผมต้องเรียกมันซับซ้อนไหม ทั้งที่มันเป็นถ้ำอยู่เดียว อืม ทางมาแต่แปลกๆหน่อยนะ แต่ว่ามันควรจะได้แหละ อ่า มันจะไปตรงนี้จะเพิ่มขึ้นจะไม่ผิด เออ โอ้ย หมู ตกใจ อยู่ก็เกิดอาการแพนิค อยู่ก็แพนิคเฉย จำได้ว่าเทือกเขานี่จำได้ แต่ เอ็ม เอส ซี นี่มัน อืม นี่ไงที